เรา เหยียดแม่เตะปากจระเข้
เตะชมเพื่อนแม่งเลยขิงอ่ะไอ้เหี้ยเขาลงไอ้เหี้ยอะไรกัน โอ้ยไอ้เหี้ยชัยนาทาว
โอ้
สวัสดีครับ
มึงเตรียมตัวหนีห่าวเลยสัตว์กูยังไม่รู้เรื่องแน่เกมนี้
นี่เอามา
เฮ้ยคนไทยเยอะเยอะว่ะ
เอาไอ้เหี้ยใช่กัวดิ
สวัสดีครับ
ไปเลยทีมไหนก็ได้
ทำไมมันมองโบพวกกูกันง่ายจังวะไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ซ้ายสองตัวไม่มีใครเลือกอะไอ้เหี้ยมันเอากูมาเนี่ยดิ
ขออยู่ซ้ายโอ้
โอ้โห เห็นไหม
โอ้โห ได้เวลาเอาจริงอะดิ
โอ้ย
ชอบเลย
อุ้ยเลยเหี้ยเต้ยลบเยอะสัตว์ไอ้เหี้ยเกมนี้
โอ้ ย
โอ้โหไอ้เฮีย
มึงโอ้โหบวก40ไอ้เหี้ยตอนนี้
โอ้
ขออนุญาตเลยครับขออนุญาตนะครับเกมนี้
ย
หนีหาวหนีหาว
นั่นไหนวะกูเฮ้ยยังไม่รู้ว่างอ่ะเวลาแล้ว
ขออนุญาตนะครับเกมนี้
ไอ้เหี้ย
แล้วถ้าแม่งมีสองอันไปอยู่ตรงกลางงี้หมายความว่าไง
อ่าปักหน้า
อะไรเอ่ยสองอันที่อยู่ตรงกลางหมายความว่าไง
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมแอดชัดให้คุณแบบชิวๆอ้าว
อ่า อ่าเฮียแม่งแอดจัดสามดีวะ
ไอสัตว์ถามไม่ตอบหญิงชิบหายคนหัวควย กระสุนพด
กูเดินติดเพื่อนวะ เฮ้ยโอ้โหเฮีย
ยัดแม่ ขอให้เจริญเจริญนะไอ้เหี้ย
ธรรมดา
ขอให้เรียนมึงผ่านได้เฮีย
ทำทรงมาอวยพร ไอ้เฮีย
ขอให้เรียนมึงผ่านได้เฮีย skill สองของมึงไงสัตว์
ไม่โทษว่ะคนดีแค่นี้ต้องชำระว่ะผมไม่เตะคลิปละเตะหน้าแม่งเลย
เตะหน้าแม่งใส่ Converse เข้าไปเตะหน้าแม่งนี่ตัวนั้นละ
เตะหน้า เตะหน้าแม่งเหมือนไอ้เหี้ยรูป AI อ่ะ
สัตว์
เหี้ยหลายรอบแล้วสัตว์
ใส่ Converse เข้าไปเตะหน้ามึงอ่ะ
คุณเอาเองได้ไหมเลยผมเตะเอาไง
แป๊บนึงน้อง แล้วกูดีนายแบบเข้มๆเตะไหนก็ได้มั้ง เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเขียว
คุณเอาเองนะผมไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ตอนนั้นที่หมายถึงว่า
เตะเลยก็ได้มั้ง
เอ้ยไหมเอ็นเลยมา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 
เต้ เต้มี stream
ไอ้เหี้ยเอ้ยเว้ย
เตะเลยก็ได้มั้งนะ
ก็กูถามไง กูก็สงสัยอยู่แต่ทีมมันไม่ยืนตรงนั้นมันสแมัชไม่ถึง
เอ็นเลยมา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  มาเลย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 
ไม่เล่นแล้วเลนนี้เดี๋ยวผมกดออกให้เอา
ไม่ต้องทะเลาะกัน
ไอ้เหี้ยนี่อาการออก เว้ย
โอ้เลนแม่งโหดว่ะ
ตายมันสแปมไม่ตายเนาะ มึงเอาไปเลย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 
แม่งโหดว่ะ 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 อยากเบคอนช็อตหน้าแม่งหายเยอะ
เหี้ย
ยิงแต่กูไอ้เหี้ย
มึงก็เหี้ยแล้วตัวกูพุนแล้วน้อง
นี่ในเชิงหมาแก่ไอ้เหี้ยตายที่แล้วเมย์จะทำมาที่อะไรอย่างนี้เลย
อะไรกะ
วิ่งหนีอยู่กับกู
โอ้
หมาแก่เหี้ยอะไรกะ
เอาแล้วไง โอ้โหหลบทุกอย่าง
โอ้โห ที่ปั่นเคี้ยวแม่งว่ะไอสัตว์อยากจะเตะแม่งเหมือนที่จระเข้ว่ะ
มีทางโก้ป่ะน้อง มีทางโก้ป่ะน้อง
ไม่มีครับ
โอ้ ได้ดิ แบบนี้ก็แย่เลย แก้คลิปใหญ่ได้ป่ะน้อง
กำลังครับ ก็มันไม่ได้บล็อกนะครับมันเดินมาแบบว่า
เอ้ย
ตีไกลแบบนี้แย่เลย
นี่มึงเอาทุกอย่างเลยเหรอไอ้ดอกฮะฮะฮะ ฮะ ฮะ ฮะ
ไหวปะน้อง
ฮะ รอเป็นมึง
ไม่กูเข้าไปตีไม่ได้ ไอ้เฮียนี่เย็บแม่งกลัวส้นตีนอย่างวะไอ้สัตว์ไอ้ฟักทองเงี้ยแม่
อยู่คนละทีมแม่งตั้งใจเล่นอยู่แล้วไอ้ที่เนี่ย
ตั้งใจเล่นอะไรกูก็เล่นของกูอย่างนี้ทุกเกมไม่เห็นไอ้เหี้ยนี่มันจะพูดอะไรออกมาเลยสักคำอ่ะ
วางมาแล้วเหรอ
ลองให้มันพูดดิมันก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดี นี่ไงแล้วกูมาเดินเกม
เฮียฟักทอง แย่ ชิวเลยว่ะแบบนี้
Bro, go, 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 give.
เอ้ย เล่นเล่นดงเง่งงงเง่งเง่ง เก่งอีกไอ้เหี้ยอยู่เกณฑ์กลางโดนฆ่ามาต่อเล่นกูมึงเป็นใครเนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรกันเป็นไงโดนกูปั่นป่วนไปแล้วหนึ่งดอก
เก่งไอ้เหี้ยเก่งนักนะ
ไอ้เหี้ยแล้วเรื่องของ
สัตว์เล่นเลนตัวเองให้ดีก่อนไอ้เหี้ยมาสอนเลนกู
แทงโก้ที่มันขาดตลาด
เหี้ย
กูต้องนำเข้าอ่ะต้อง
ที่ผมมีสองอันมาเอา
สั่งจองผ่านแอปไหนวะ สู้ไม่ได้ก็ใช้เสียงขู่ไปก่อนไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูคุยกับเลนกลางทีมกู
อุ้ย โหตายแล้วเนี่ย คิดว่ามันแรงจังวะ อุ้ย โดนละ
ไอ้ใต้เหี้ย ปุ๊บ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 
นี่
นี่ไง
เสียงแม่งจนรุนอะ
พี่ดอกนี่อยู่กับกูเมื่อกี้ไม่เคยวาร์ปเย็ดแม่ตายนี้เสือกจะวาร์ป
อะไรอ่ะ กูอีกแล้วเหรอ เล่นบนมึงตบมึงจะกลัวเหี้ยอะไรวะ
ดอก
ถ้าเป็นกูเล่นเนี่ยขี้แม่งแตกเอาอะไรปะโทษดี
ถ้าเป็นมึงถ้าเป็นกูเล่นขี้แม่งแตกไอ้สัตว์
เออ
ฝั่งไหนอะมึงอะเป็นมึงอะฝั่งไหนอะ
ของพีเอไงโดนตกรอเหี้ย
งำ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 
โอ้ย
เหี้ยอะไรวะนะ
เข้าโหด เข้าโหดเข้าโหดอย่างนี้เข้าโหด
งำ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 
อุ้ยมีคนว้าไปเหี้ย
ไปเลยเนาะ ไม่ได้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 ไปเลย เดี๋ยวมัน6แล้วเหรอ
อีดอกนี้มันแซบ
จะเป็นเหี้ย7 นาทีมันเวล6ไหนตัวนั้นอะ
ก็มันแซบไง สัตว์ลืมอ่ะ อย่าใช้ลิ้นน้อง
ดูได้เลยใช้อย่าใช้ลิ้นเหรอ เหี้ยสัตว์
โอ้ยเฮียพีเอเกิดเกมนี้ไงก็ตก
ฟังแล้วชื่นใจว่ะ
ดูไอ้ที่ทำดิทำตัวไอ้สัตว์ประเภท
เอาแม่งปะล่ะ
มันมีเฮดมันไม่ตายหรอก
อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยแม่
บอกแล้ว
เหี้ยกูรำคาญแม่งไหวสัตว์
เออผมโคตรรำคาญแม่งไงที่อยากเตะแม่งเหมือนจระเข้ไอ้สัตว์จริงจริงเลย
ไม่แบบเว้ยปะ ที่แม่งมันไม่กิ้งไม่มีกิ้งเหรอวะกูไม่ได้เช็คเพื่อน
กิ้งไปแล้วไง ถามจริงตอนดูดเมื่อกี้นี่เมมไหม
ใช้ลิ้นด้วยไอ้เหี้ยกูเห็น <laughs> ไม่ได้แอบสอดลิ้นเข้ามาตอนมันดูดอ่ะ
อีอะ เล่นเกมมีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ย มันทรงพลังขนาดนั้นไว้ตรงกลางสามารถยืนแบบ ข้ามแม่น้ำมาตลอดเวลาเลยเหรอไอ้เหี้ย
มันมีเบ้ไง มีตัว
บริการเหรออีตัวมันคอยดูดช่วยเหรอ
แม่งมีตัว มันคอยดูดลอยคอยฮิวอะไอ้เหี้ย
ดูดไปเลยไอ้เหี้ยดูดจนท้ออ่ะแต่มึงรอเลย มึงดูดได้นะตอนที่มึงต้องดูดอ่ะตอนเนี้ย
ถ้าเลนบนมันยังไม่จบเลนเฟกกันเนี่ยกับไว้ยันแม่ The fuck
ไม่มีจบ
แข่งไป7นัดมีแค่9แต้มเขาเรียกสมอะไรเต้ยสมอะไร
ใครจะตีมเปล่าวะไอ้เหี้ย แม่งมองจอไอ้สัตว์
ค่าซับก่อนค่าซับก่อน
นี่ไง
Ping.
มองจอไอ้เหี้ย
ไอ้คำว่าไอ้คำไอ้คำนี่ไม่ใช่ข้างล่างใช่ไหมไอ้สัตว์กูก็รอไปเถอะไอ้เหี้ย
อ๋อ
เออแม่งบวกกันอยู่ข้างบนเลยฮะ
เมื่อไหร่จะเลิกซิลครับ
คือดึกๆครับพี่อุ๋ง
ไอ้คำ มันได้หลายความหมายนะเว้ย
หรือมันแค่บอกว่ามันกำลังจะเสร็จแล้วเฉยๆวะ
เออไอ้คำมันได้หลายความหมายอะดิ
โอเคโอเค โอเค กูตายก็ได้
ODP.
No arena no no finger
อ้าว
แล้วแม่งโดนโค้งหักศอกทีนี้
อ้าว
แล้วแม่งโดนอะไร แม่งโดนโค้งหักศอกอะไร
ไอ้เหี้ยแล้วบอกว่าชอบให้กูดูดไอ้สัตว์หนีทำไมอะ ไอ้เหี้ยพอกูดูดก็จริงๆก็หนีทำไมอะ
<laughs> เสียวก็ต้องหนีอะน้อง ดูดแรงเกินเปล่า
โอ้ย
ก็กลัวช้ำไง
Can you guys come?
โอ้โหไอ้เหี้ยมหัศจรรย์บันลึก
ก็แปลกๆว่ะตัวนี้
ในขณะที่กูช่วยมึง
นี่ไงไอ้ที่นี่มีสไตล์แม่งเล่นเป็น มันมีหวานไหม ไอเต้ยมันดู
เออ
stream ไอ้เหี้ย
ไปบวกกันแบบไม่มีครูมันจะไหวได้ยังไงอะน้อง
กูโดนจิ้งเดียวตายเลยวะหรือว่าต้องไปในส่วนของเบสเมลวะ
ลองดู
เพื่อจะดีเหรอ
เหี้ยมันขโมย stack ไปหมดแล้ววะ
ไม่เป็นไรให้มันไปเลย ตายปะนะ
นี่ถึงเขาต้องหยุดรถมาดูกูอะ
มันเล่นแบบ5 คนรัวๆเลยวะ
ที่นี่
เออ
ถ้ามันมีสองอีกตัวยืนข้างหลังคอไอ้ทำไงอ่ะ
ตัวดูดเหรอ
ไอ้เหี้ย มันขโมย stack ไปหมดแล้วไอ้เหี้ยพีเอสัตว์
ไอ้มันไปเถอะมัน carry ไอ้เหี้ยกู
ขอโทษจริง
ปัก
ฟาร์มเมื่อไหร่ก็ได้น้อง
บุกปัก
มันจะแบกหรือเปล่าเดี๋ยวแพ้มันขำแล้ว เล่นต่อไม่ไหวอีก
ขำอะไรกันกูไม่เคยขำเวลาชนะใครอะ
มึงขับระหว่างเล่นไง
ไม่จริงอ่ะ
กูก็มีความสุขเล็กๆแหละเวลากดตีมึงเฉยๆอะแค่นั้นเอง
ไอ้สัตว์ ควาย
จบเกมเอ้ยกลางเกมเลทเกมกูทำอะไรได้กูก็โดน
เหมือนมึงเก่งมากไอ้เหี้ยกดเขียวอยู่นั่นไหนนะตีน
กระทำแล้ว <laughs> มันก็ทำได้แค่นั้นแหละ ง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอ
สัตว์ โอเครู้เรื่องกูตาย โรบีเคบี
ไปหมดเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวแล้วน้องก็โดนอะไรตายวะ
ไป
ชิคาดูคารถอะ มึงขับอะไรวะไอ้ดิน โดนชิคาดูแล้วล่วงรถไปเลยอะ
นี่กระดูที่อะไรดัชนี
มึงหมายถึงแมงโกเลียใช่ไหม
โดนจ่าชี้คารถเหรอ
เออ
เขาเรียกว่าดัชนียูพี
สัตว์ยางแตกเลยแม่
นี่กระดูอะไร
ไอ้สัตว์กูก็บอกแล้วอย่าขับเร็ว
ไอสัตว์
ขับเร็วจ่าก็บอกเลยเหี้ย
ขับสายด้วยดูจากอาการแล้วจ่าบอกชัวร์
วนไปวนมาไอ้สัตว์แม่งหมั่นมั้งไอ้เหี้ย
เอ้ย
ช็อตจ้ะ
ตัว ตรงนี้ถ่ายชัวร์ มองไหมน้องมองไหมน้อง เปล่าพี่
ที่เมื่อกี้กูเหลือไม่โดนตัวเองเหรอวะหรือดามาจี้มันรุนแรงเกินไปวะ
โอ้ตายเหอะไอ้เหี้ยมันลุมมึงขนาดนั้นมึงไม่ตายเมื่อกี้กูกดออกเกมแล้วไปทำอย่างอื่นอ่ะ
ตายอะรู้แต่เพื่อนตายด้วยมันแปลกๆไง
โอ้ไอ้เหี้ยมันเข้ามาในรัศมีอะดิ
Never mind, never mind, never mind.
รัศมีแผ่เหรอ
ไม่ผมไม่อยาก
รัศมีเอาไปเต้นสองตัวลุมยิงแปะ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 ตายเลย
ผมไม่อยากจะ เสียงแปลกๆว่ะไอ้เต้ยเอาไว้เล่นมึงอะ
ก็ปืนอะไรยิงมาได้ใช่ไหม
ดูของอินเวอร์เกอร์ดิ ถ้า ดูของอินเวอร์เกอร์อะแค่นั้นอะ
โอ้โหแม่ ของเฮโรเกอร์รู้ แล้วถ้าแม่งอ้อมหลังป้อมมาอย่างเงี้ยทำไง
แต่อีแดดนี่มันนางนกต่ออยู่แล้ว ไม่อินเวอร์เกอร์อะ
ใช่ไหมไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ
ก็ดูของอินเวอร์เกอร์อะ
ไอ้ย่าโอ้โหแม่มันกะแบบแบกเกมนี้เลยนี่หว่าของมันอะ
ไม่ก็ดูของอินเวอร์เกอร์อะ
<laughs> กูเห็นของมันแล้ว
เอ้ยถ่ายก็ดูของแม่งดิ เว้ย
Yeah, rest of will be full.
ใครจะ เล่นนะ
เว้ย เย็ดแม่
ใครจะเล่นที่จะทำเสียงเออแม่งมาเลยสัตว์เจอของแม่งน้ำลายกูไหล อ้าวไอสัตว์บ้านจะแตกแล้วไอ้เหี้ยทีม
เฮ้ย Fuck
ผมเกลียดเสียงกี้ของคุณมากอะ
ไอ้เฮียกูพัดมันเข้ามาเมื่อกี้ไอ้สัตว์
Bro, just stay inside and hit.
โอเค มึงรู้ยังอ่ะว่า BA แบกได้ไหม
เขาบอกแล้ว
เขาบอกแล้ว
เขาบอกไปแล้ว
มันตายง่ายได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะพี่ ฮีโร่
ไอ้เหี้ยมันมีแบบคนลุมดูดแม่งสองไอ้เหี้ยควบคู่อ่ะ fucking แซนด์วิช กูเห็นกับตาเลยเมื่อกี้
ดีแล้วบ้างอย่าพูดไปอ่ะก็รู้ว่ามันไม่จริง
เหี้ยไม่กล้า ไม่กล้าไม่กล้า ไม่กล้า
ใครจะไปกล้าวะ มึงบ้าเปล่า
This one, he don't no buyback.
มึงไม่ กล้า โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย
ขนลุกสัตว์ขนลุกสู้ โอ้ย โอ้โหแม่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยแบบเนี้ย
Okay.
ต้นแล้วเป็นไรอ่ะ
<laughs> ไอสัตว์น้อง ตัวนี้เอารถไปเช็คศูนย์บ่อยกูดูออก
ดูมันตายดูมัน
ไม่
โอ้โหแม่งปลาตันไม่โดนใช่ไหม
แล้วมึงทำอะไรเนี่ย เอ้ยแล้วมึงเข้าด้วยเหรอ
ดูมันตาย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 
เฮ้ยเฮียเนี่ยมอเตอร์เฮียมอเตอร์เฮีย
จิตฮาวิ
มาที่ดิอีดอก
ไปเลยเฮีย
เฮ้ยไม่มีอะไรหยุดมาแล้วเหรอ โอ้ยยิงหัว
<laughs>
Got no mana, bro. I need you <laughs> to give mana.
เฮ้ ยโอ้โหเฮียพีเอ
เหี้ยยืนมองหน้ากูไอ้สัตว์
มันหยุดได้อยู่นี่จ้ามาแล้ว
Let's go, let's go. Fine.
มันทำเฮียอะไรของมันวะ
พร้อมยังคุณดิน
พร้อมอะไรกูใช้
สิวิ
skill ไปหมดแล้ว
ผมโดนใบ้วะ
เออมันจะตายแล้ว
ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว
กำลังน้องวิ่งไปอยู่ กูกำลังพยายามอยู่
ผมเลือดเหลือ 100 อะผมเลือดเหลือ100อะ
รู้แล้วน้อง
เออสู้ๆเว้ย นี่ไง เฮ้ยเฮียนี่ solo queue
สุดยอดเพื่อน อ้าว ไอสัตว์มึงโดนเหรอ
ตายเลยเหรอไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มันแรงจังวะ
นี่ฮีโร่ไอ้สัส มันต้องเป็นแบบที่กูคิดไว้จริงๆด้วยไอ้เฮีย
เหี้ยกูสาบานเลยกูไม่ได้ฟาร์มไอ้เหี้ยเลยสัก stack สักหนึ่งแคมป์อะ โนอะ
ผมต้องรอมัน Black King Bar ก่อนหรอผมถึงจะกิ้งเข้ากับคุณดินไม่งั้น
เออรู้เรื่องรู้เรื่อง
ผมว่าตายหาไปเลย
โอ้โหมึงยังมีเขียวด้วยก่อน ไอสัตว์ everyone เลยเหรอ
ทุกคนมีเขียวอะรู้แค่เนี้ยใช่
It's so hard to go up. And new items.
โอ้ยเฮียเนี่ย โอ้แล้วโลชานแบดกู เอาแล้วหายไปไหนอะ
We don't have carry, guys. I got hex, I got hex. Let's go.
โอ้ตายอย่างงี้
34 เดือนกดขอเงินคืนได้ไหมครับ
ไอ้เหี้ยมาไม่ up skill 3สักขั้น คือเหี้ยอะไรว่ามาไม่ up skill 3สักขั้น กูเพิ่งเห็น
เรือกูอยู่ไหน
โอ้ปาหอกไม่โดนเลย
เฮียเบียร์อยู่ไหนวะ
โอ้ยโดนยิงโดนยิง
ไอ้เหี้ย คือเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมาไม่ up 3บาดาซอขอบคุณครับ 34 เดือนแล้ว
Jim, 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 top.
มาไม่เอาสามมันรู้พีเอไปไหน
ไม่ใช่มาไม่ up 3เลยสักขั้นเดียว
พีเอไปไหน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย แล้วยัดแม่มี2หอก2 BKB ปาไม่โดนใครเลยแบบ
ไปนะ
มึงกัน damage ได้ 70% เลยนะเว้ยแต่ก็ช่างแม่งเหอะไอ้ เหี้ย
Can give you, bro. Do you need cheese?
มันไปเล็งใครวะ
ไม่รู้แต่ผมในไงเตอร์นะเมื่อกี้แค่นั้นถามมันได้
เห็นแล้วอีดอกนั้นมันตายไปแล้วไม่แต่ไอ้เฮียเมอร์ต้ามันโดนกูลอยแบบรัวๆแล้วไอ้เฮียพีเอกูไปไหนเนี่ย
ว่าดอบอดีกว่าว่ะ
Just stay inside, stay inside, bro.
โอ้ยเฮียมึงหลายไม้เกินบายแบ็คแม่
เรื่องดูดกู
ไม่อยากจะหันหน้าให้
งเลยสัตว์
ยิงแรงยังว่ายี่หยอก
ใครมันอยากให้อีกทีมเห็นตูดบ้าง
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
อยากจะหันตูดอย่างเดียวเหรอ
จีแบกได้ จีแบกได้
Okay, just go, bro. Just go, just go.
เก็บไปวะ
It's fine, it's fine.
โอ้
Let's go, let's go.
เออขัดไตซึมขัดไตซึมดิ ฝึกมาแล้วน้อง โอ้ย เอ้ย
เอ้า เมียกูอยู่ไหนวะ
เย้ เย้
What the fuck
ผมเตะแล้วก็ไปผมเตะแล้วก็ไปได้
ตัวอะไรวะนะ มันไอ้นี่
ไหวปะไอ้เนี่ย
Solo queue
เออ
Solo queue Solo queue
ดีวาย ดีวาย
Solo queue
ดีวายเฮียซีดีวายเดี๋ยวนี้
โอ้โหโอเค กูขอโทษ
มีบายแบ็คขอร้อง ขอร้อง ขอร้อง
กูไม่มี
โกโก้
กูไม่มีแต่ติ๊กนี่ก็ไม่เอานะ
เอ๊ะ
ไม่มีแต่กูติ๊กไปแบ็ครัวๆนี่ไม่เอานะ อ่ะ
ไอ
เหลี่ยมนี่คือเยอะนะ
ดอกนี้มัน
นี่ไงขึ้นกระโหลกสองอันแล้วเนี่ย
พวกมึงอ่ะ
เป็นที่กูถามวันนั้นอ่ะ
อีดอกนี้แม่งแบบไม่แซ่บว่ะ
เหี้ยตาย
เกือบแย่ไอ้เหี้ย
She got no buyback, I guess.
แกไป
เหี้ยโทษวะ มันไม่วอร์ดอะไร
หัวใจแก้ปัญหาได้ทุกอย่างหรอครับ
หัวใจแก้ปัญหาทุกอย่างครับ เสียบสอง
อุ้ยลูกชิ้นปิ้ง ไม้ละสองลูกเมื่อกี้ ลูกชิ้นหมู
ไม่ใช่ลูกชิ้นหมูไอ้เหี้ยนี่ลูกไส้กรอกอีสานเนี่ยสัตว์ มีสองลูก
เฮ้ยแพ้ไงสัตว์
กูตายปุ๊บจีจีเลยวะเฮียกูขอโทษหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเล่นกันดีแล้วเล่นกันดีแล้ว
มันลบต้อง 14 เฮียลบต้อง14เว้ย
เล่นกันดีแล้ว มึงได้ยินกูไหมเนี่ย
สาตั้งใจเล่น
ฮะ
เล่นกันดีแล้วทำดีแล้ว
แก้ไม่ได้ทุกอย่างนะพี่เต้ยถ้าอีกคนถือ
กูรีบบอกไอ้เฮียนี่ก่อนวะ
รีพอร์ตที่นี่ก่อนไอ้สัตว์สบะที่ปักหน้ายึด
โพธิ์ดำ
โอ้แม่งตายเฮีย
แม่ปากดี
กด
ทำไมมันไม่พลังเลยวะไอ้เหี้ย
เอ้กูเพิ่งเคยเจอหมาที่ไม่อัพสามนี่ครั้งแรกเลยในชีวิตกู
มันจะต้องเจออะไรอีกเยอะ
แล้วกูเจอมาที่กดออกไอเนี่ยรีเฟรชแล้วก็ปาออกไปโดนสักอันหนึ่งอะ ครั้งแรกเหมือนกัน
ยิ้มหน่อยเต้ยจะถึงหูแล้ว
มือมันสั่นกันได้เต้ย
เรื่องปกติเพื่อน